2026 แรงบันดาลใจในการคืนชีพ Stingray เริ่มจากยุทธศาสตร์ RTA 5.0 ที่มองหารถถังน้ำหนักเบาแต่ยิงแรงสำหรับพื้นที่ภูเขาและสะพานจำกัดบรรทุก ซึ่ง VT4 และ Shadow Elephant ทำไม่ได้เพราะน้ำหนักเกินโครงการ Reinforce จึง list อัปเกรด 3 แกน เครื่องยนต์ใหม่ระบบยิงดิจิทัลเครือข่ายสนามรบ นักวิศวกรไทยจับมือ Textron redesign ห้องเครื่อง ใส่ Caterpillar C13B ดีเซล 750 แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ Allison 3500 SP พลขับกล่าวขำๆว่าแค่เหยียบคันเร่งรถก็พุ่ง0ถึง60 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 8.5 วินาทีแรงกดพื้นเพียง 0.65 กิโลกรัม ต่อรอเซนติเมตร ทำให้วิ่งบนสะพานปูนชนบทหรือผิวลูกรังเปียกโดยไม่ทิ้งรอยหนาเหมือน MBT ปืนใหญ่หลักยังคงใช้ L7A 3 ขนาด 105 มิลลิเมตร แต่หลอดลำกล้องเคลือบเซรามิก Diamond Coat 3 ทนความร้อนสูงยิงกระสุน APF SDST เจาะเหล็ก 400 มิลลิเมตร ที่ 2,000 เมตรได้สบายปลายลำกล้องติดเบรกแบบดีด spur port ลดแรงถีบ 35%ชิ้นส่วนบรรจุเดิมถูกแทนที่ด้วย autoloader แถว 4 แผ่น จุด 18 นัดวนรางไฮบริดทำให้อัตรายิงต่อเนื่องเพิ่มเป็น 10 นัดต่อนาทีระบบเล็งใช้กล้อง Thermosight Gen 3 ความละเอียด 1280 คูณ 1024 เชื่อมคอมพิวเตอร์ Hanuman 1 บนบอร์ด NVIDIA Orin ซึ่งคำนวณ ballistic จากเซ็นเซอร์ลม ความดันและอุณหภูมิปลอกกระสุนแบบเรียลไทม์ วงจร Hunter Killer อยู่ที่ 6 วินาที เร็วเป็นสถิติใหม่ของกองทัพบกในคลาสรถเบา ตัวรถเดิมป้องกันได้แค่กระสุน 14.5 มิลลิเมตร วันนี้ Garuda X หนา 25 มิลลิเมตร ถูกยึดด้วยระบบ Quick Latch ถอดเปลี่ยนได้ภายใน 30 นาที เมื่อจะขึ้นรถไฟน้ำหนักรวมเพิ่มไม่ถึง 500 กิโลกรัม แต่ต้านหัวเจาะทังสเตน 25 มิลลิเมตร ได้เต็มดอกด้านบนป้อมเสริมเซ็นเซอร์เลเซอร์ Mosaic Mini สั่งยิงม่านควัน multispectrum และลำแสง IR ถ่วงหัวนำวิถี ATGM ภายใน 0.3 วินาทีห้องเครื่องใส่ Springer NOVEC 1230 และไฟเลี้ยงแบตเตอรี่LiFePO 4 20 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ Stingray ขยับแบบไร้เสียงได้ 5 กิโลเมตรสำหรับซุ่มยิงกลางดึก จุดเปลี่ยนอยู่ที่เครือข่าย Spider Sense Lite เสาไฟเบอร์ 1 เมตรด้านท้ายรับส่ง LoRa Mesh กับ 5GSA ทำให้ Stingray มองเห็นตำแหน่ง VT4 Shadow Elephant และโดรน Recon B แบบเรียลไทม์บนแท็บเล็ต 10 นิ้วผู้บังคับการลากไอคอนเป้าลงแผนที่ ระบบจะคำนวณมุมยิงและส่งคำสั่งไป autoloader ทันที หาก UAV ยืนยันพิกัดซ้ำกรอบเป้าจะเปลี่ยนเป็นสีทองและมีทางเลือกให้กด แชร์ปืนใหญ่ ถ่ายทอดข้อมูลไป D11 อัตราจรหลังแนวด้วยคลิกเดียว ภายในปลดปุ่มเหล็กเก่าออกแล้วฝังหน้าจอสัมผัสภาษาไทยเต็มรูปแบบเบาะเจล2ชั้นปรับไฟฟ้าดูดแรงสั่น ทหารที่เคยนั่ง M60 บอกว่ารู้สึกเหมือนย้ายจากรถบรรทุกสู่รถซูเปอร์คาร์ ช่องคนขับมี HUD โปร่งใสแสดงความเร็ว มุมคอสะพานและเส้นนำทาง GPS 3D มาจากแผนที่ไทยทอปโป บวกข้อมูลลาดระดับถนนที่กรมทางหลวงเปิด API ใหม่ ภารกิจช่วยเหลือประชาชนเป็นอีกเสาหลัก ตัวถังท้ายติด winch ไฟฟ้า 12 ตันกับรางปลั๊ก 220 โวลต์ในเหตุไฟป่าลำปางเดือนเมษายน Stingray 2 คันใช้ใบมีดหน้ารถดันแนวกันไฟและลากรถดับเพลิง 5 ตันขึ้นทางชัน 20 องศาสำเร็จภายในครึ่งชั่วโมงระบบกรองอากาศ NBC โหมด Odor Control ทำให้ลูกเรือไม่ต้องสวมหน้ากากขณะวิ่งผ่านควันหนาทึบ ลดอาการมึนศีรษะและเพิ่มเวลาปฏิบัติงานเท่าตัว เศรษฐศาสตร์คือสิ่งที่ดึงคิ้วรัฐบาล ต้นทุนอัปเกรด Stingray 1 คันเพียง 3.5 ล้านดอลลาร์รวมอาวุธและซอฟต์แวร์เทียบกับการซื้อ light tank นำเข้าราคา 8-10 ล้านดอลลาร์ประหยัดเกินครึ่งแถม 88%ของงบหมุนกลับสู่โรงงานไทย โครงปืนหล่อบางแสนบอร์ด FPGA นนทบุรียางรันแฟลตนครราชสีมาสร้างงานตรง 1,400 ตำแหน่งและมอบทุนวิจัยให้มหาวิทยาลัย 7 แห่งทำโปรเจกต์ AI Vision กับวัสดุศาสตร์คอมโพสิต เครือข่ายสังคมออนไลน์ช่วยหนุนยุทธศาสตร์สื่อสาร กองทัพเปิดซีรีส์ YouTube Stingray Speedrun คลิป POV จากกล้อง 360 องศาบนป้อมขณะดริฟท์ทางฝุ่นและยิงเป้า pop-up พร้อม overlay กราฟแรง G ทุกเฟรมคลิปแรกแต่ 1.2 ล้านวิวใน 72 ชั่วโมงวัยรุ่นคอมเมนต์ว่า เสียงเครื่องเหมือนรถแข่ง อยากสมัครพลขับ ยอดผู้ติดตามช่อง Army Channel เพิ่ม 38%ภายในเดือนเดียวส่วน TikTok Hashtag เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระเบนติดจรวดขึ้นอันดับ 3 เทรนด์ไทยแซงคอนเทนต์บันเทิงหลายวัน แม้บางฝ่ายห่วงว่า hull อลูมิเนียมอาจล้าเร็ว แต่ข้อมูล telemetry จริงยืนยัน MTBF จาก 320 ขยับเป็น 640 ชั่วโมง หลังอัปเกรดเซ็นเซอร์ Mecha Eye แจ้งเตือนตีนตะขาบหลวมหรืออุณหภูมิเกียร์สูงล่วงหน้า 50 กิโลเมตร ลด downtime ฝึก 42%ขณะที่สายอะไหล่สำคัญผลิตในนิคมอมตะจึงไม่ง้อ import นาน เดือนสิงหาคมเครื่องยนต์คันหนึ่งเกิดปัญหาวาล์วช่างไทยใช้ของสำรองในคลังซ่อมจบใน 48 ชั่วโมง เร็วกว่าเดิม 3 เท่า พลบค่ำวันทดสอบสิ้นสุดแสงอาทิตย์สีทองสะท้อนกรอบลาย splash พิกเซลพลบังคับการปีนออกช่องป้อมโบกมือให้กล้องไลฟ์ก่อนประกาศ วันนี้ Stingray ไม่ใช่รถถังเบายุคสงครามเย็นแต่คือแพลตฟอร์ม AI เคลื่อนที่ที่ยิงแม่นวิ่งไวและช่วยคนไทยยามวิกฤตได้ เสียงปรบมือดังก้องเหนือเสียงเครื่องดีเซลที่ดับลง ทิ้งไว้เพียงไอร้อนและความเชื่อใหม่ว่า ประเทศไทยมีศักยภาพปลุกชีพเหล็กกล้าตำนานให้กลายเป็นกระเบนอัจฉริยะทะยานสู่สนามรบเครือข่ายและเมืองที่ต้องการความช่วยเหลือในเวลาเดียวกัน